นี่ทุกคน หลายแห้งคนนะ ไปแล้วขึ้นไปอีกแล้ว
คำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉัน รู้ไว้ด้วยว่าความหมายของมัน
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวบุดี channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวบุดีก็สิพาทุกคนมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟบ้านบึงหวะแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนี่ยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวบ่าวบุดีสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะคนหลายบ่บั้งไฟหลายบ่เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งนำกันทุกคนนี่รถหลายแฮงนะรถนี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามโมงบรรยากาศแดดร้อนแฮงนะทุกคนจนจะบ่มีบ่อนจอดแล้วแดดแห้งตอนนี้ครับนี่ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาที่แคมป์บึงหวะนะทุกคนเนาะนี่คนหลายแห้งฮ้อนเป็นฮ้อนเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเลาะเบิ่งอยู่ห่างบั้งไฟนะทุกคนเนาะแดดเป็นแดดเลยทุกคน
ดูหางเครื่องก่อนนะครับดูหางเครื่องก่อน
จูดแคมบึงเลยนะ
นะครับในขนาดของไฟแสนนะครับ
บั้งไฟส่วนลายอยู่ทางของเราเขาส่วนลายเขาจะจับจูดกับบั้งไฟบ่บ่ค่อยจับแต่ประมาณบั้งหมื่นบางแสนที่เหลือน่ะแม่นจับจูดแต่ปกตินะครับ ผู้แตกกันไปแล้ว
เป็นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานสร้างคำจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาอยู่มาเบิ่งอยู่ห่างบั้งไฟแสนนะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่างานนี้มีบั้งไฟแสนจักแสนนะทุกคนมีจักบั้งนะยังบ่ฮู้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งเบิ่ง ห่างใหญ่ จะมีบั้งไฟใหญ่หลาย
โยกเปลี่ยนแล้วนะครับโยกอาแชร์
พาทุกคน
เปลี่ยนลงด้านซ้าย
หลายงานหลายเนาะ แน่นเลยคนนะ บ่าวบุดีพาไปแต่ละงานนี่บ่ค่อยพลาดนะทุกคน บ่ให้เขาผิดหวัง บ่ให้ผิดหวังแน่นอนไปแต่ละงาน ทีมงานนี่แต่เมื่อคืนยังไม่นอนทีมงานแกเสือดำๆนี่ทุกคน ตากแดด ตากแดดแต่เมื่อคืน
เป็นบั้งไฟที่ครอบตัวเองนะครับโจ้คาแชร์
เมื่อคืนมีแก้เสือตูดผูกยังไม่ได้นอนเมื่อคืน
ไอ้กลุ่มคนนะครับตรงในหางนั่น เป็นผ้าสีขาวพื้นเดียว
มันจะเป็นห่าง ฐานใหญ่นะทุกคนเนาะ หากระจุดไปบ้างเดียวบางแสนเนี่ยโอ้โหมีจักบางได้ถาเบิกไปนำกันนะทุกคน
เบิ่งเด้อ
นี่ทุกคน ตอนนี้เขาก็มาฮอดหางบั้งไฟแล้ว คนลายแห้ง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบั้งไฟ ไฟอยู่ลุ่ม
จากทีมงาน ช่างทำ ดูหางเครื่องก่อนนะครับดูหางเครื่องก่อน
จูดแคมบึงเลยนะ บังไฟบ่ขึ้นไปตกเลย
โชคคาแชร์โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
อันนี้เป็นบางบังซาวโลนะ
หนึ่ง
แจกหางเลย
ตั้งฐานดนนะครับ ได้ก็ไปได้
นี่ทุกคน หลายแห้งคนนะ
รอดออกมานะครับ
ไปแล้วขึ้นไปอีกแล้ว ต่อคิวขึ้นเลย นี่ทุกคนวงดนตรีแล้วเนาะมีใจเฮาก็พร้อมแล้วเนาะเจอกันที่บึงว่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปใกล้ๆ เลยว่าแพง ไปสองไฟ บรรยากาศจะออกมืดๆเนี่ยครึ้มมาฝนมาเลย
Live life fast and I'll never slow down.
โต๊ะสามร้อยนะคนโต๊ะสามร้อย
คำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉัน รู้ไว้ด้วยว่าความหมาย ของมัน
พริ้วไหวยกจอกยกจ่อยนะ
น้ำคำลวงหลอกลอนหัวใจ ว่าพิมานบนฟ้าแสนไกล ลวงเติมแต่ง จากคำของใครแล้วความจริง อยู่ตรงที่ใด
ดีเจ หนึ่งร้อยเดซิเบล
ความลวงสุดท้ายเสียใจ โลกความจริงเรียนรู้หมุนไป โอบและควรไตรตรองทั้งนั้น
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลามที่มีวันนั้น จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ขอใครสักคนยอมทน